กราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อคือเก่ากับบ่าวหำน้อย ซอยถี่มื้อนี้บ่าวหำน้อยสิพามาต้มเปรตปลาไหลสู่กิน พากันเบิ่งตามไปครับผมข่าตะไคร้ใบมะกรูดโยนลงหม้อแล้วครับ ตามไปเบิ่งขมิ้น ทุบๆจักหน่อย ใส่เพื่อสีสัน ใส่ลงไป มะขามเปียก ใส่ลงไป หม้อเดือดแล้วพร้อมใส่ปลา อู้ รอชมตอนมันสุก หม้อเดือดแล้วใส่เกลือลงไป ใส่น้อยๆครับเพราะว่าเดี๋ยวสิใส่น้ำปลาอยู่ โอ้บ่แม่นใส่น้ำปลาแดก ผงปรุงรสนะครับ รสดีเด้อ ชูรสใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่อีกนั่นตีของแซ่บ ปลาแดก บ่ทันใส่ดอกครับเพราะว่าแยก แยกกินเนาะครับเนาะเพราะว่า อยู่บ้านผมเพิ่นมีผู้ที่กินปลาแดกได้กับกินบ่ได้เนาะครับเนาะ สุกเรียบร้อย ผักที่หั่นไว้ใส่ลงไปครับ อืม พร้อมด้วยข้าวคั่วจักช้อนหนึ่งก็พอบ่ต้องให้มันเหนียวหลายครับ ใส่ลงไป ปิดฝา พร้อมเปิดครับผมโอ้ย หอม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  ตักเลยตักเลย
โอ้มันสิคาวจะคน
อย่าคนอย่าคนเพิ่นว่ามันสิเข้ามันบ่ต้องยากดอกมันมีแนวแก้อยู่
สิมันคือสิบ่เหลือแล้วคนอีกรอบหนึง
เออ <laughs> นั่น ตักผักตักผัก อันนี้สูตรบ่ได้ใส่ปลาแดกนะครับเด้อเพราะว่ามีคนกินบ่ใส่ปลาแดก จักหน่อยสิใส่ปลาแดก อันที่ตักออกไปแล้วนี่ที่เอาไปใส่น้ำมะนาวเนี่ยจักหน่อยนึงแล้วก็พริกป่น
เอาสองตัว
เอาโลดเอาโลด
โอ้
เอามาหอยนำอู้คือว่าต้มเขาอู้เปื่อยครับพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เป็นโตเด้อบัด
บ่บ่เป็นเปรตเนาะบัดนี้เนาะ อ๋อโธ่ ตาแซ่บตาแซ่บเอาตักเอาน้ำสด มันฮ้อน กับแกบก็ดี กับข้าวก็แซ่บ นั่นเห็นบ่ แนวแซ่บแนวแซ่บพี่น้องมาเด้อมากินนำกันพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายแหละ โอ้ เนื้อ งามเหลืองห้อยๆใส่ขมิ้นเนาะ พร้อมกินเด้อครับพี่น้องมาเด้อกินข้าวครับผม ผู้เฒ่า เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด พอได้ป่นอยู่บ่
ครับครับ
แซ่บเพิ่นว่า อ่ากินข้าวแล้วได้บัดนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อฝาก เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามเก่าติดตามใหม่ ลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ทักทายเขามาหาบ่าวหำนำแน่เด้อ มื้อนี้บ่าวหำก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ จวด